เรื่องลับมาก
No censor.
ถามอาจารย์วิเชียรแก้มาตรา1เนี่ยได้หรือไม่
มาตราหนึ่งเนี่ยเป็นมาตราที่สำคัญที่สุด
ครับ
ถ้าเราดูรัฐธรรมนูญเนี่ยมาตราแรกๆเนี่ยสำคัญที่สุดทำไมเขาต้องเขียนว่าประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรไม่สามารถแบ่งแยกได้เพราะนี่คือสำคัญที่สุดของการเป็นชาติ
ชัดเจนอยู่แล้วเนี่ยอาจารย์
รัฐชาติเนี่ยนี่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้ไม่มีเนี่ยมาตราอื่นไม่มีความหมายหมดเลย
ครับ
ไม่มีความหมายหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะทำลายฟาวเดชั่น คุณต้องแก้ที่เสาเข็มก็คือมาตราหนึ่งเนี่ยแต่ว่าทำไม่ได้หรอกครับเพราะมาตราหนึ่งเนี่ย
อ๋อ ครับ
ไปดูรัฐธรรมนูญทุกฉบับนะครับหรือเกือบทุกฉบับเนี่ยมาตราหนึ่งเนี่ยเป็นมาตราที่ไม่เคยถกเถียงกันเลยเวลาเขียนรัฐธรรมนูญ
ตั้งแต่ฉบับแรก 2475 เราก็บอกประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรหนึ่งเดียวที่ไม่สามารถแบ่งแยกได้
อืม อืม
นี่ก็คือเพื่อความเอกภาพเพื่อความรักเพื่อความสามัคคีเพราะฉะนั้น มาตราหนึ่งอย่าแก้เลยท่าเก็บไว้เถอะ
ครับ อืม
เรารักษากันมาตั้งแต่ 2475 แม้ว่าจะมีการปฏิวัติรัฐประหารกี่ครั้งกี่รอบก็ตาม
อืม อืม
ไม่มีใครเคยแตะมาตรานี้เลย
อาจารย์ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่เห็นด้วยนะกับม็อบที่เกิดขึ้นเนี่ยถามอาจารย์วิเชียรครับ
ถ้าถามบอกว่าเท่าที่ดูว่าความต้องการหรือการเรียกร้องของคนที่ไปชุมนุมกันเมื่อวันสองวันเนี่ยเขาต้องการอะไร
ครับ อืม
นอกจาก3ข้อเนี่ยก็คือ1ยุบสภา2นะไม่ให้เข้าไปคุกคาม
อืม
แล้วก็อันที่3เนี่ยต้องการที่จะแก้รัฐธรรมนูญมันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าคุยกันเฉพาะ3เรื่องเนี่ยผมคิดว่าคนส่วนใหญ่เขาก็มองเหมือนอย่างที่ท่านอาจารย์เสรีพูด
อืม ครับ
มันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
อืม
นะครับแก้รัฐธรรมนูญเขาก็ทำอยู่
ครับ
นะครับยุบสภามันก็ต้องเกิดความขัดแย้ง
อืม
ในสภาเองตอนนี้เนี่ย เพิ่งผ่านอภิปรายงบประมาณมาเพิ่งผ่านอภิปรายไม่ไว้วางใจ
สสโกรธตายเลยยุบเขา
มันก็ไม่มีอะไรเนี่ยครับ
ครับ
ผมถามพรรคเพื่อไทยอยากยุบสภาไหมพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้ตอบว่าอยากยุบสภา
อืม
มีพรรคไหนนะครับอยากยุบสภาก็ต้องตั้งคำถามต่อว่า
ก็
อันนี้ไม่มีประเด็นนะ
ยังไงอาจารย์
เป็นไปได้ไหมที่โพลบอกว่าตอนนี้คะแนนเขาสูงสุด ซุปเปอร์โพลบอกว่า
ครับ
คะแนนนิยมของพรรคเขาสูงสุดเพราะฉะนั้นการจึงในใจ
ครับ
คือคำถามที่บอกถ้ามีการเลือกตั้งในวันนี้พรรคใดจะได้คะแนนสูงสุดเขาได้สูงสุดนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นการจะมีความหวังว่าเฮ้ยพรรคกูสูงสุดว่ะ
เออ
ถ้ายุบสภาเลือกตั้งใหม่กูมาแน่หรือเปล่าอาจารย์
เออ
ครับ
มันอาจจะเป็นข้อนี้ก็ได้เนาะ
อ่ะ
ก็เป็นโอกา
อ่ะ
สสำหรับบางเรื่อง
ครับ อาจารย์ถามตรงๆเลยนะว่าตอนนี้เนี่ยม็อบเนี่ยเขาบอกว่าเพิ่งจะเริ่มต้นจะไปต่อแน่
ถ้าเขามาพี่เชื่อเขาไม่โกหกหรอก
ๆอาจารย์ละฮะ
ต้องต่อแน่เพราะว่า เขาจะหยุดตรงนี้ไม่ได้
อืม
ต้องอย่าลืมนะครับว่าพื้นที่ข่าวแล้วว่าพื้นที่ทางโซเชียลเนี่ยได้สร้างความสำเร็จให้กับพรรคการเมืองบางพรรคบางกลุ่ม
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาทำต่อไปเนี่ยมันก็คือเหมือนกับนโยบายการตลาดหรือกลยุทธ์การตลาด
ไม่มีกิจกรรมก็ไม่มีเนื้อหา
ครับ
อืม
เขาต้องการสร้างเนื้อหาเพื่อที่จะไปยึดพื้นที่ใน Twitter
อ่า
เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องทำกิจกรรมต่อไปและอีกอย่างหนึ่งถามว่าที่เขาออกมาเมื่อวันเสาร์เขาประสบความสำเร็จหรือยังยัง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นมันก็คือขั้นหนึ่งมันก็ต้องมีขั้นสองมันต้องมีขั้นสามมีต่อไปเรื่อยๆเพียงแต่ว่า
อืม อ่ะ
ถ้าเราคิดถึง สิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นว่าเป็นขี้กลากเนี่ย
ครับ
ถามว่ารัฐบาลจะใช้ซีมาในวันไหนเท่านั้นเอง
อันนี้ต้องติดตามกันต่อไปนะครับเอาล่ะอาจารย์ทั้งสองท่านครับขอไปเรื่องนี้ก่อนต้องบอกก่อนเลยนะว่าทำไมกรมราชทัณฑ์เนี่ยอนุญาตให้นักโทษทางการเมืองอย่างณัฐวุฒิใสยเกื้อเนี่ยออกมาไปงานศพพ่อผมถามอาจารย์เลยได้ไหม
เรื่องนี้มองสองสามประเด็นประเด็นแรกก็เป็นประเพณีธรรมเนียมประเพณีแล้วก็เป็นเหมือนกับสิ่งที่เรียกว่าอารมณ์อร่วยผมเห็นด้วยผมก็เห็นใจนะฮะ
ครับ
ถ้าคุณพ่อใครเสียชีวิตอะไรเนี่ยเขาก็อยากมาร่วมพิธีงานศพ
ครับ
นะครับแต่ขณะเดียวกันมันก็ต้องมองว่าไอ้แนวทางปฏิบัติตรงนี้ปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันทุกคนหรือเปล่า
อืม
ถ้าปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันทุกคนเนี่ยต่อไปกรมราชทัณฑ์จะมีปัญหาแน่นะครับ
ครับ
เพราะว่านักโทษเนี่ยทุกคนก็มีคุณพ่อคุณแม่มีลูกมีญาติ
มีลูก
อืม
พี่น้องทุกคนก็ต้องมาร่วม
อืม
นะครับนอกเหนือจากงานศพและงานอื่นมีไหมล่ะ
ครับ
นะครับงานแต่งงานเนี่ยนะฮะหรือพิธีอะไรอย่างอื่นเนี่ย
อืม
แล้วเราจะเอาหลักเกณฑ์ตรงไหนชอบ
เขามีระเบียบเพิ่งออกเมื่อวันที่16นี้เอง
อืม เดี๋ยวอาจารย์ผมถามอาจารย์ตรงๆเลยนะไม่ใช่เพราะว่าเป็นนักโทษ VIP เหรอครับ
เฮ้ยไปคิดกล่าวหาเขาอย่างนั้นเลย
อ้าวอาจารย์
ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ถึงขนาดเป็น VIP
อ๋อ
คืออย่างนี้ เราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนที่มีดำริให้แก้ระเบียบ
ครับ
คือระเบียบแต่เดิมเนี่ยไม่ได้เพราะฉะนั้นหลายคนเอาไปเปรียบเทียบกับคุณสนธิ
อืม อืม
ซึ่งตอนนั้นที่คุณสนธิเขาออกมาไม่ได้เพราะระเบียบมันยังไม่เอื้อ แต่ตอนนี้ที่คุณณัฐวุฒิออกมาได้เนี่ยเพราะระเบียบมันเอื้อแล้วแต่ระเบียบนี้ถามว่าออกเมื่อไหร่
อืม ครับ อืม
ออกเมื่อวันที่16 แล้วคุณณัฐวุฒิออกมาเมื่อวันที่
อ้าว ครับ
18เวลาไม่ถึง48ชั่วโมงประชาชนก็มีสิทธิ์
อืม
ประชาชนมีสิทธิ์นะไม่ได้กล่าวหากันนะมีสิทธิ์ที่จะคิดว่าใครหรือ
อา อืม
ที่เป็นคนทำให้เกิดระเบียบนี้
ถามอาจารย์วิเชียร
ครับ
มีประชาชนเนี่ยบางคนเขาก็สงสัยว่าแบบนี้มันเป็นเอื้อประโยชน์ให้หรือเปล่า
ตรงนี้เป็นประเด็นเพราะว่าอย่างที่ผมเรียนว่าราชการทำอะไรต้องมีระเบียบ
ครับ
ก็เหมือนกับว่า ชงเพื่อบางเรื่องหรือเปล่า
อืม
นะเขาก็ตั้งข้อสงสัยและปกติการแก้ระเบียบอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องมีเขาเรียกว่ามูลเหตุในการแก้ระเบียบ
อืม ครับ
ทีนี้เราก็ไม่รู้มูลเหตุหรือว่าต้นเรื่องในการแก้ระเบียบเนี่ยมันมาจากส่วนไหน
อืม
นะครับมาจากส่วนไหน
นั่นแหละ นั่นแหละใครเป็นคนริเริ่ม
ครับอาจารย์หลักเกณฑ์แบบนี้มันแก้ได้หรือ
เอ้า มันไม่ใช่กฎหมายนี่มันแค่เป็นระเบียบของหน่วยงานซึ่งมันไม่ถึงขนาดต้องเข้าสภา
อ๋อ ครับ
มันอย่างนี้ครับคุณทอมบางครั้งเนี่ยเขาก็เอื้อระเบียบให้นักโทษออกมาข้างนอกอย่างเช่นออกมาทำงานโยธาออกมาทำความสะอาดอะไรพวกนี้
ครับ อืม ครับ
นะครับมันเป็นเรื่องที่เขาสามารถทำได้แต่ว่าการออกมาเพื่อที่จะมางานประเพณีทางศาสนาเนี่ย
อืม
เท่าที่ผมเข้าใจนะเป็นครั้งแรก
อืม ครับ
นะครับในการแก้ตรงนี้ครับ
ครับ อาจารย์ถ้าสมมุติมองว่าเป็นการเอื้อประโยชน์เนี่ยแปลว่านักโทษคนนี้เส้นใหญ่ไหม
คือ ทอมพี่มีความรู้สึกว่าถ้าเราใช้คำว่าประโยชน์เนี่ยมันไม่ใช่
อ๋อ
มันไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรเลยคือเขาไม่ได้อะไรขึ้นมา
ครับ อืม
คือเรื่องนี้นะทอมมันเป็นเรื่องของ มนุษยธรรมต้องใช้อย่างนี้นะก็คือว่า
อ่าอืม
การที่คนได้ออกมาเคารพศพพ่อศพแม่นะคะศพผัวศพเมียเนี่ย
อืม
มันก็เป็นเรื่องทางด้านมนุษยธรรม
ครับ
เพียงแต่ที่คนเขาไม่เข้าใจเพราะว่าเขาไม่ลงรายละเอียดในการอ่านข่าวก็คือว่าทำไมคุณสนธิออกมางานเมียตัวเองไม่ได้แต่ว่าเต้นออกมางานพ่อได้แต่ถ้าเราอ่านข่าวให้ละเอียดลึกแล้วเราก็รู้ว่าสมัยคุณสนธิระเบียบนี้ยัง
น่ะ ครับ อืม
ยังไม่มี
ไม่มี
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าโดยตามระเบียบเก่าคุณสนธิออกมาไม่ได้นะถูกต้องแล้วแต่สำหรับที่คุณเต้นเขาออกมานั้นเขาก็ไม่ได้ผิดระเบียบอะไร
อ๋อ อืม
เพราะระเบียบมันออกวันที่16เขาออกมาวันที่
อืม
18เพราะฉะนั้นพี่คิดว่ามันไม่ใช่เรื่องผลประโยชน์แต่มันเป็นเรื่องมนุษยธรรม
ครับ
เพียงแต่สิ่งที่สังคมคาใจและยังไงก็ยังไม่เคยได้คำตอบก็คือว่า
อืม
ใครเป็นคนทำให้เกิดระเบียบนี้
ใช่ต้นเรื่องอยู่ที่ไหน
อ่ะ ครับก็ต้องว่ากันไปนะครับวันนี้ขอขอบคุณอาจารย์วิเชียรนะครับแล้วก็อาจารย์เสรีนะครับ
ครับครับ ครับขอบคุณครับ
เรื่องดีมากรออยู่ครับ
เรื่องลับมาก
No. Censor.